คลิปนี้นะครับเราอยู่กับกล้องติดรถยนต์ 70mai A200 นะครับเป็นกล้องติดรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็กล้องตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือเป็นกล้องรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากใช้งานกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับตัวนี้มาในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานของกล้องติดรถยนต์เนี่ยมาให้ครบถ้วนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าครบถ้วนเนี่ยครบถ้วนแค่ไหนเป็นยังไงไปดูกันครับ โอเคเรามาดูที่หน้าตาของตัว 70mai A200 กันก่อนนะครับก็จะมาในกล่องลักษณะนี้นะโอเคจะเห็นว่ามีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยแต่จริงๆแล้วกล้องหลังเนี่ยจะเป็นแพ็คที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเราสามารถซื้อกล้องหน้าเดี่ยวได้ถ้าเรามีกล้องหลังไว้ใช้งานอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้ายังไม่มีกล้องหลังอยากใช้งานกล้องหลังก็สามารถซื้อกล้องหลังเพิ่มได้นะครับตัวนี้เนี่ยใช้งานคู่กับกล้องหลังรุ่น RC12 นะครับโอเคมาตัวกล้องนะครับก็จะเป็น character ของ 70mai เลยนะครับก็จะแบ่งเป็นด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวเลนส์นะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอสำหรับการบังคับนะครับตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์ตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่130 องศาด้วยกันนะครับ f 2.0 ความละเอียด 1080p ตัวเลนส์นี่ก็คือสามารถหมุนขึ้นลงในแนวตั้งได้นะครับสำหรับปรับองศาแน่นอนเนี่ยอยู่ที่เราแปะอยู่ที่กระจกเลยว่าเราแปะตรงหรือเปล่านะครับส่วนหน้าจอครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด2นิ้วแบบ IPS นะครับก็มีความคมชัดนะครับทัชสกรีนไม่ได้แต่ว่ามีปุ่มสำหรับการใช้งานทั้งหมด4ปุ่มด้วยกันนะครับก็กดตามเมนูที่มันขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะฮะแต่ถ้าเราไม่ถนัดการกดบนหน้าจอเนี่ยก็สามารถไปใช้แอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อแล้วก็ควบคุมได้เหมือนกันนะครับส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยจะเป็นช่องใส่ micro SD card ครับความจุของตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องนะอยู่ที่ memory card ที่เราใส่32 กิก64 กิก128 กิกเลือกมาใส่ได้เลยอันนี้แล้วแต่เรานะครับต่อมาเนี่ยด้านบนสุดก่อนเป็น DC in DC in เนี่ยใช้สำหรับต่อไฟนะครับหัวเนี่ยจะเป็นแบบ micro USB ก็สามารถต่อกับช่องจุดบุหรี่ได้เลยถ้าเราจะใช้งานโหมดจอดรถตัวนี้เนี่ยรองรับโหมดจอดรถด้วยนะครับเราสามารถที่จะต่อกับตัว Hardwire Kit นะครับ UP02 เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมเหมือนกันต่อเชื่อมกับตัวรถได้เลยนะครับ นอกจากฟังก์ชันพื้นฐานที่พูดไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมี HDR ด้วยนะครับโหมด HDR เนี่ยจะช่วยเพิ่มรายละเอียดของภาพทั้งในโทนมืดโทนสว่างนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ได้รองรับแค่กล้องหน้านะกล้องหลังเนี่ยก็รองรับ HDR ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับสำหรับการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยี2ตัวมาช่วยซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของตัว 70mai เลยนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า MaiColor Vivid+ Solution นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเห็นสีสันของวิดีโอตอนกลางคืนเนี่ยที่มากขึ้นอีกอันนึงเนี่ยเป็น 70mai Night O Vision นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ไปช่วยในการลดจุดรบกวนของภาพนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของการติดตั้งกันบ้างนะครับจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยติดตั้งง่ายมากนะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือตัวฐานเนี่ย เราจะต้องติดตัวของ 70mai 2A200 เนี่ยไปกับตัวกระจกนะครับ ซึ่งมันจะมีฐานแยกอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะติดฐานเอาไว้นะครับ แล้วก็ดึงตัวกล้องแยกออกมาได้ พวกกล้องติดรถยนต์เนี่ยเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าสติกเกอร์ไฟฟ้าสถิตมานะครับ จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ เราสามารถติดไปกับตัวกระจกรถได้ก่อนที่จะติดตัวกาว 3M เวลาเราลอกเนี่ยตัวกาวเนี่ยจะไม่ไปดึงตัวฟิล์มของรถเราเสียหายนะครับ ติดให้มันขนานให้มันตรง แล้วตรงนี้มันจะมีจุดไข่ปลาบอกอยู่ เราก็สามารถแปะลงไปให้ตรงๆได้เลย ตัวกล้องเวลาตอนที่เราติดสติกเกอร์เนี่ยเราอาจจะเสียบไฟกล้องเอาไว้เพื่อให้เราดูภาพของหน้าจอว่าแบบเอ้ยมันเป็นมุมที่เราชอบหรือยังอะไรแบบนี้ได้นะครับ ก่อนเปิดเครื่องเอา Memory Card เนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ ไม่งั้นมันจะไม่ให้เราดูภาพนะ มันจะบอกให้เราใส่ Memory Card ก่อนใช้งาน ใส่ Micro USB ก่อนแล้วก็เป็นสายกล้องหลังนะครับ มันจะพอดีกันเนี่ย ตอนเนี้ย เลนส์ผมเชิดไปหน่อย ผมก็จะดันลงมา หมุนลงมาเพื่อให้เห็น ตัวพื้นถนนครบถ้วนอะไรประมาณนี้ พอเราโยงสาย USB เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลาะไปตามขอบ ไล่ไปเรื่อยๆลงมาครับ แล้วก็มาเสียบที่ตัวช่องจุดบุหรี่ข้างล่าง แต่ว่าถ้าอยากจะใช้งานที่เป็นโหมดจอดรถอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อตัว hardwire kit แล้วก็มาต่อเพิ่ม ใครมีความรู้หน่อยก็สามารถเดินกับตัวฟิวส์รถได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีความรู้เนี่ยก็อาจจะให้ช่างอู่อะไรเงี้ยเป็นคนเดินสายไฟให้
ตัวหน้าจอเนี่ยจะโชว์ภาพจากเลนส์เลยครับ หันไปทางไหนเนี่ยก็จะเป็นภาพตรงนั้น ถ้าเราต่อกล้องหลังอยู่ครับ ก็สามารถสลับไปดูกล้องหลังผ่านปุ่มนี้ได้ แบบนี้ถ้ารถใครไม่มีกล้องหลังเนี่ยก็สามารถดูกล้องตัวนี้เวลาถอยรถแทนได้นะครับ ปุ่มต่อมาครับเป็นรูปธงใช้กดเพื่ออัดวิดีโอฉุกเฉิน เวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่อยากจะบันทึกวิดีโอสำคัญก็อัดไว้ได้เลย วิดีโอฉุกเฉินเนี่ยจะแยกโฟลเดอร์ให้เราหาง่ายขึ้น แล้วก็ถูกล็อกไม่ให้อัดทับด้วย นะครับ ต่อมาเป็นการเข้าไปดูวิดีโอที่เราบันทึกไว้ มีแยกเป็นอัลบั้มเลย มีวิดีโอทั้งหมด วิดีโอฉุกเฉิน วิดีโอที่ถูกบันทึกตอนจอดรถ Time Lapse อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดจอดรถเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการบันทึกตลอดเวลาที่เราจอดรถดับเครื่องนะครับ และก็อัลบั้มภาพถ่าย อันนี้ภาพนิ่งเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในนี้ครับ ถ้าเราอยากจะดูวิดีโอที่บันทึกเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูผ่านหน้าจอได้เลย สะดวกสบายครับ เมนูสุดท้ายของปุ่มนี้นะครับ ก็คือเป็นการเข้าสู่เมนูการตั้งค่าผ่านตัวกล้องนะครับ เราสามารถตั้งการบีบอัดไฟล์วิดีโอได้ ถ้าบีบอัดสูงไฟล์ก็จะเล็กหน่อย ถ้าบีบอัดต่ำไฟล์ก็จะใหญ่ แต่ว่ารองรับเปิดกับอุปกรณ์เก่าๆ ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ความละเอียดครับ เครื่องนี้เนี่ยมีให้เลือกความละเอียดเดียวคือ 1920 x 1080 พิกเซล รองรับ HDR ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ความยาววิดีโอครับมีให้เลือกทั้งหมด 1 นาที 2 นาที และ 3 นาทีด้วยกัน อันนี้แล้วแต่ความชอบ ผมเนี่ยจะบันทึกไว้ที่ 1 นาทีครับ ไฟล์จะได้เล็กหน่อย เวลาดึงไฟล์ลงมือถือหรือคอมก็จะเร็วกว่า แต่ว่าจำนวนไฟล์เนี่ยก็จะเยอะกว่า 3 นาที ต่อมาเนี่ยเป็นโลโก้ 70mai ครับ ขึ้นเป็นลายน้ำบนวิดีโอ เราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดได้ อัตรา refresh rate ครับ ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะใช้เป็น PAL เป็น PAL 50 Hz นะครับ ใช้งานประเทศไหนก็ปรับตามนั้นเลย ต่อมาเป็นเมนูสำหรับพลิกกล้องหลังนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลือกมีทั้งกลับซ้ายเป็นขวา แล้วก็กลับหัวได้นะครับ ปรับมุมกล้องให้เหมาะสมกับการใช้งานที่เราติดกล้องหลังนะครับ ต่อไปเป็นการตั้งค่าเฝ้าระวังที่จอดรถครับ ก็อันนี้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนไปใช้ Hardwire Kit ในการจ่ายไฟนะครับ เพื่อจะใช้งานโหมดนี้ขณะดับรถได้ครับ เราสามารถเซตให้กล้องใช้ G-sensor เนี่ยตรวจจับแรงกระแทกระหว่างจอดรถ มีใครมาชนหรือว่าเปิดประตูรถปิดประตูรถเราเนี่ยวิดีโอก็จะถูกอัดบันทึกไว้เป็นวิดีโอฉุกเฉินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันก็จะเป็น Time Lapse ครับที่อัดวิดีโอตลอดเวลาเมื่อเราดับเครื่องยนต์ การเดินทางอัจฉริยะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งาน G-sensor ระหว่างที่เราขับรถนะครับ เวลาออกไปวิ่งแล้วเจออุบัติเหตุรถยนต์ รถชนเรา กล้องก็จะอัดวิดีโอฉุกเฉินอัตโนมัติให้ การตั้งค่าเสียงครับก็จะเกี่ยวกับเสียงตัวกล้อง เสียงปุ่มกด หรือว่าเสียงไมค์ที่เราสามารถเปิดหรือปิดได้นะครับ การตั้งค่าระบบก็จะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi เพื่อเชื่อมกับมือถือได้ ตั้งเวลาเปิดปิดหน้าจอ ตั้งเวลาเปลี่ยนภาษาได้ ตั้งวันที่ได้ครับ Reset อุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นการปรับค่าที่เราตั้งทั้งหมดเนี่ยไปเป็น default เป็นค่าเริ่มต้นของตัวกล้อง ดาวน์โหลดแอปตัวนี้เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะมี QR code พอเรายิงปุ๊บก็จะให้เราไปโหลดแอป 70mai บนมือถือนั่นเองครับ สุดท้ายเกี่ยวกับก็จะเป็นรายละเอียดของตัวกล้องรุ่นกล้องรุ่นซอฟต์แวร์ที่ใช้ประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับเราสามารถที่จะดูวิดีโอผ่านตัวกล้องได้เลย กดถ่ายภาพเปิดปิดเสียงเวลาอัดได้นะครับ แล้วก็สลับกล้องหน้าหลังได้ พอดูวิดีโอที่อัดได้มันก็จะแยกโฟลเดอร์นะครับ เป็นวิดีโอทั้งหมด เป็นวิดีโอฉุกเฉิน ตอนจอดนะครับ Time Lapse แล้วก็ภาพนิ่งอะไรแบบนี้ ที่ผมชอบเวลาดูวิดีโอ เพราะว่ามันแบ่งเป็นไทม์ไลน์ครับ เนี่ยมันจะบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยเราไปขับรถที่ไหนมา เห็นไหมเราสามารถเลื่อนดูได้เลย เนี่ยอันเนี้ยช่วงเช้า โอเค ไม่เช้าสิ5 โมงเย็นช่วง5 โมงเย็นขับรถมาอะไรแบบนี้ นะครับ ช่วง ทุ่มนึงอะไรอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราได้เลยดูได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไทม์ไลน์อ่ะมันจะมีสีเขียวก็คือการอัดทั่วไปเนี่ยแล้วก็จะมีสีแดง สีแดงเนี่ยคือจุดที่เกิด emergency ก็คือวิดีโอฉุกเฉิน อันนี้ที่ผมบอกว่าผมไปสะดุดลูกระนาดสักอย่างหนึ่งมาทำให้แบบกล้องสั่น ก็เลยอัดวิดีโอเป็นฉุกเฉินมานะครับก็จะเห็นขึ้นเป็นสีแดงเลย เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะมีสีเหลืองกับสีม่วงอีกนะครับ สีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยจะเกิดขึ้นเวลาเราใช้โหมดจอดรถนะครับ ก็ตัวไทม์ไลน์เนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง นะครับ ส่วนสีม่วงก็คือเป็นแบบ time lapse ว่าเราแบบ คืนนั้นทั้งคืน นะครับ จอดรถแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็สามารถไล่ดูอย่างเงี้ยตามไทม์ไลน์ได้หมดเลย ผมชอบนะ กล้องตัวนี้เราสามารถปรับความละเอียดได้นะครับ จาก 1080 HDR มาเป็น 1080 60 fps ครับ ก็จะช่วยลดการเกิด motion blur ได้นะครับ เพราะว่าปกติแล้ว HDR เนี่ยจะมี FPS อยู่ที่ 30 ครับ อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นไปเป็น 60 นั่นเอง Mirror and Rotation ก็คือเมื่อกี้แหละครับ ที่ผมบอกว่ามีเรื่องการขยายซูมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือสมมุติเราติดกล้องข้างหลังแล้วมันกลับด้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ ปรับสลับ แบบ mirroring ได้นะครับ เนี่ยสลับซ้ายขวาได้หรือว่าแบบกลับหัวได้ โอเค จะได้ไม่ต้องไปติดกล้องใหม่นะ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูวิดีโอจากกล้องตัวนี้กันบ้างนะครับ 70mai A200 เนี่ยมีความละเอียดที่ 1080p ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของกล้องวิดีโอทั่วๆไปเลยนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดคมชัดเลยทีเดียว อย่างป้ายบอกทางต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าคมชัดกริบเลยครับ ส่วนทะเบียนรถเนี่ยที่อยู่ในระยะก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะ กล้องตัวนี้เนี่ยรองรับ HDR ด้วยนะครับ จะเห็นว่าในโซนมืดๆอย่างป้ายที่อยู่ใต้ร่มเงาเนี่ยก็ยังพออ่านออกได้อยู่นะฮะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็รองรับ HDR เช่นกันนะครับ จะเห็นว่ารถคันหลังเนี่ยที่ไม่ว่าจะโดนแดดสว่างๆหรือว่าอยู่ในเงาเนี่ยเราก็ยังมองเห็นรายละเอียดอยู่นะครับ ไม่สว่างวาบหรือว่ามืดสนิทจนรายละเอียดหายไปครับ ส่วนวิดีโอตอนกลางคืนนะครับ อย่างที่บอกไปว่า 70mai A200 เนี่ยมีเทคโนโลยี 2 ตัวด้วยกันที่เข้ามาช่วยดึงคุณภาพคลิปให้ดียิ่งขึ้น อย่างแรกเลยก็คือเราจะเห็นสีสันของคลิปสดสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางคืนเนี่ย เป็นเพราะว่าเทคโนโลยี MaiColor Vivid+ Solution ครับ ช่วยให้สีสดใสชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งสีรถสีไฟจราจรเลย อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ 70mai Night Owl Vision ครับ หรือว่าสายตานกฮูกกลางคืนเนี่ยแหละ เทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของทาง 70mai เลยนะครับ โดยจะมาช่วยลดสัญญาณรบกวนในการบันทึกภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพกลางคืนเนี่ยจะให้ไฟล์วิดีโอที่ยังคงคุณภาพที่ดีอยู่ มีรายละเอียดที่ให้เห็นอยู่ครบถ้วนนั่นเอง สำหรับ 70mai ตัวนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคมากแล้วกับราคานี้นะครับ เพราะว่า รุ่นก่อนหน้าอย่างเงี้ยที่ผมได้รีวิวไป 2 ตัวนั้นเนี่ยมันจะมีความละเอียดที่ประมาณ 4K 2.7K อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่มันไม่ดีนะ คือผมชอบนะมันดี เวลาแบบว่าเอาวิดีโอมาดูเนี่ยมันก็เห็นภาพชัดกริบเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นกล้องติดรถยนต์รักษาความปลอดภัยผมรู้สึกว่า1080 มันก็พอแล้ว อย่างตัวเนี้ยที่ลองดูภาพมาอะไรเงี้ยซูมเข้าไปดูทะเบียนดูอะไร เราก็เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เพียงพอแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไฟล์มันเล็กด้วยอ่ะพอไฟล์มันเล็กปุ๊บเราก็สามารถดึงไฟล์โหลดไฟล์อะไรเงี้ยได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่ดีเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าราคามันจะเริ่มต้นเนี่ยแต่ว่ามันให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบนะ ผมชอบมากเลยก็คือแบบการที่มันมีจอ นะพอมีจอ 2 นิ้วเนี่ยมันทำให้แบบสามารถดูใช้งานหรือว่าดูภาพอะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกเลยนะครับไม่ต้องต่อแอปก็ได้ถึงต่อแอปมันจะสะดวกกว่าก็เถอะแต่ว่าดูตรงนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับมีแบบรองรับ G sensor นะครับรองรับแรงกระแทกเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าทำให้เราสามารถใช้โหมดวิดีโอฉุกเฉินได้นะครับ Parking mode เนี่ยก็ใช้ได้เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันไม่รองรับนะตัวนี้เริ่มต้นมาแต่ก็รองรับนะครับสามารถต่อกับกล้องหลังได้เนี่ยสะดวกมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราคาครับถึงจะบอกว่า 2,000 ต้นๆแต่ว่ามันอาจจะมีแบบค่าใช้จ่ายแฝงถ้าเราต้องการที่จะแบบซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างเช่นทั้งตัวกล้องหลังเองตัว Hardwire Kit เองนะครับหรือว่าตัว Memory Card เนี่ยถ้าเราต้องการจะอัปเกรดความจุอะไรเงี้ยหรือไม่มีตัวเก่าอยู่บวกไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะราคามันก็จะไปตกอยู่ที่ประมาณ 4,000 3-4,000 เท่านั้นเองมันยังไม่ถึง 5,000 เลยก็ถือว่าโอเคนะครับในราคานี้ก็สำหรับใครที่อยากจะสัมผัสตัวนี้นะครับอยากได้เลยเนี่ยก็ทาง 70mai เขาก็จะมีช่องทางการขายอยู่ทั้ง Facebook นะครับ TikTok Shop ครับ Shopee Lazada ไปได้หมดเลย search 70mai Official ก็จะเจอร้านเขาเลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะลองสัมผัสสินค้าตัวนี้เนี่ยก็สินค้าตัวนี้รับประกันทั้งหมด 1 ปีด้วยกันที่ศูนย์ไทยนะครับแล้ว 70mai เนี่ยเขาก็เพิ่งไปเปิดศูนย์ไทยอยู่ที่ตัวรามอินทรากม.14 ครับมีตัวนี้ไปโชว์ด้วยก็ไปดูสินค้าทดลองกันก่อนได้แล้วก็ติดต่อใช้บริการอะไรก็ไปที่นู่นได้เลยครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 70mai A200 ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยถ้าเราจะมีอะไรมารีวิวอีกผมก็จะตั้งใจทำคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเดี๋ยวผมจะคอยตอบนะก็ไม่มีแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ